ดูจบรู้สึกว่ากระแสมันอวยเวอร์ยังไงก็ไม่รู้แฮะ สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆของผมเองกับ Wonder Woman ก็มาแล้วครับกับฮีโร่หญิงคนแรกแห่งจักรวาล ดี ซี นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นความเสี่ยงที่เรียกได้ว่ากล้ามากเลยนะที่ค่ายหนังเนี่ยกล้าทำหนังแบบฮีโร่หญิงคนนี้ออกมาก่อนพวกฮีโร่เด็ดๆของค่ายอย่างพวกแบทแมนแฟลชกรีนแลนเทิร์นอะไรแบบนี้นะฮะไอฮีโร่พวกนี้น่าจะทำนะแต่ยังไม่ทำเอา Wonder Woman มาออกก่อนเนี่ยแม่เสี่ยงจริงๆ โดยในหนังเรื่องนี้นะฮะจะได้ผู้กำกับอย่างแพตตี้เจนกินผู้กำกับที่ไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่นะเป็นผู้กำกับหญิงด้วยนะฮะสงสัยจะแบบเอามาเนี่ยเพื่อจะได้เข้าขากับนักแสดงนำอย่างแกลกาดอตก็เป็นได้นะฮะผู้หญิงเหมือนกันนะมาพูดถึงเนื้อเรื่องย่อกันก่อนนะฮะหนังจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนที่นางเอกจะมาเป็น Wonder Woman โดยเธอเนี่ยคือไดอาน่าเจ้าหญิงแห่งเทอร์มิสกิล่าผู้เติบโตมาบนเกาะสวรรค์อันห่างไกลและได้รับการฝึกฝนให้เป็นนักรบผู้ไร้เทียมทานแต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของเธอได้เปลี่ยนไปนะฮะเมื่อมีเครื่องบินรบของอเมริกาตกบริเวณเกาะของเธอทำให้เธอได้พบกับสตีฟเทเวอร์และได้ช่วยเหลือเขาจากการจมน้ำขึ้นมาหลังจากนั้นเธอได้พูดคุยกับสตีฟเทเวอร์และทำให้เธอได้รู้ว่าบนโลกใบนี้นะฮะยังมีสงครามอีกมากมายรอให้เธอได้ไปแบบช่วยเหลือทำให้เธอตัดสินใจเดินทางออกจากเกาะบ้านเกิดเพื่อไปยุติสงครามอะไรเหล่านั้นนะฮะและในการเดินทางครั้งนี้ของเธอนะฮะทำให้เธอได้เรียนรู้พลังที่แท้จริงของเธอและโชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องไปติดตามกันนะฮะกับ Wonder Woman นะครับผมมาถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่รับชมหนังเรื่องนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าหนังมันถูกอวยเวอร์ไปแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นกระแสที่ออกมาก่อนหนังฉายเนี่ยหนังมันดีอย่างโน้นดีอย่างนี้เป็นความหวังของ ดี ซี อะไรทำนองนั้นเลยผมดูจบก็แบบมันก็ไม่ได้ดีกว่าหนังฮีโร่อะไรที่ผ่านๆมาของค่ายนี้เลยนะหลายๆคนด่าแบทแมน วี เอส ซูเปอร์แมนว่าห่วยแตกอย่างงู้นอย่างนี้นะส่วนตัวผมยังชอบกับเรื่องนี้นะสำหรับ บี วี เอส ที่พูดไปเนี่ยไม่ใช่ว่าหนังไม่ดีนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้มันก็ดีครับผมดีในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ถึงกับดูจบแล้วโอ้โหโคตรดีโดนใจอะไรอย่างเงี้ยเห็นกระแสหลายๆคนที่โผล่ออกมาเนี่ยโอ้โหเหมือนแบบสุดยอดแห่งหนังฮีโร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาอวยกันอะไรประมาณนี้นะฮะคลิปเนี้ยผมยอมโดนด่าเลยถ้าใครไม่เห็นด้วยอะไรอย่างงี้นะฮะก็ยอมโดนด่าเพราะมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมถ้าจะบอกว่าไม่ชอบมากอะไรก็จะบอกตรงๆแล้วกันอ่ะก็มาพูดถึงข้อดีกันก่อนนะฮะในหนังเรื่องนี้สำหรับผมเนี่ยเด่นๆเลยที่คนชอบกันมากและแบบชื่นชมกันเยอะเหตุหนึ่งก็น่าจะเป็นการเล่าเรื่องนะผมว่านะเรื่องบทหนังเรื่องบทตัวละครเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคเลยดูไปรู้สึกเพลินกับเนื้อหาที่หนังพยายามจะเล่าเรื่องนะปูบทต้นตอจุดกำเนิดของฮีโร่อะไรประมาณนี้ซึ่งถ้านำไปเปรียบเทียบกับหนังอื่นๆของหนังค่ายนี้เรื่องนี้จุดบกพร่องเนี่ยค่อนข้างมีน้อยมากด้วยการที่หนังเนี่ยผมว่ามีพล็อตเรื่องหรือเส้นเรื่องอะไรค่อนข้างง่ายนะทำให้หนังเนี่ยมันเล่าออกมาได้แบบง่ายส สบายๆดูเพลินไงเลยไม่ค่อยมีจุดที่น่าด่าเท่าไหร่เหมือนหนังที่แบบผ่านมาของค่ายนี้ที่แบบมีจุดบกพร่องเยอะแยะเลยสองสิ่งที่ชอบนะฮะก็คือพวกฉากแอคชั่นนี่แหละฮะคือแต่ละฉากที่ใส่เข้ามาในเรื่องอะทำมาลุ้นเก่งเยี่ยวเหนียวได้เหมือนเคยนะฮะสำหรับหนังของทาง ดี ซี นะแม่จะลุ้นไปไหนนะฮะอลังมากชอบแบบผมชอบมากแต่ละซีนแอคชั่นนี่ทำได้แบบสวยงามและแบบอลังการนะดูไปเพลินมากเพลินตาขนลุกอยู่นะก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ฮีโร่จากค่ายนี้เอาชนะอีกค่ายได้สบายๆก็คือเรื่องฉากแอคชั่นที่ดูแล้วมันเลื่อนหรูอลังการนี่เนี่ยฮะเห็นเขาว่าตาแซ็กสไนเดอร์มาช่วยทำฉากแอคชั่นด้วยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงไหมนะฮะแต่ลายเส้นแม่งคล้ายมากๆเลยสามพระนางครับผมปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะว่าหนังเรื่องนี้ยกระดับมาได้เพราะว่านางเอกพระเอกจริงๆเลยนะยิ่งอย่างแกลกาดอตเนี่ยคือดูไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องก็ว่าได้มีแรงดึงดูดมนต์เสน่ห์แบบแปลกๆนะฮะสำหรับผู้หญิงคนนี้คนอะไรสวยงามมองเพลินมากๆเลยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะชอบเธอมาตั้งแต่เรื่อง Fast แล้วมั้งพอมาโผล่ใน บี วี เอส ในบทบาทของ Wonder Woman ก็โอ้โหแจ่มแล้วนะแล้วยิ่งมาได้ดูบทบาทเต็มๆของเธอในหนังเรื่องนี้แบบเต็ม steam แล้วผมว่าไม่น่าจะมีใครที่ไม่ชอบเธอคือเข้าบทบาทของ Wonder Woman มากๆเลยแล้วแบบบทในเรื่องที่ได้รับก็แบบโอ้โหหน่อมแนมน่ารักด้วยทำมาแบบเคิร์มไปตามๆกันนะฮะสำหรับเธอเนี่ยทำให้ตัวเรื่องเนี่ยมันน่าดูแล้วแบบเพลินไปกับการแสดงของเธอได้แบบสุดๆจริงๆนะฮะสำหรับแกลกาดอตเฮ้ยแต่เอาจริงๆแล้ว Wonder Woman มันเป็นผู้หญิงแกร่งไม่ใช่หรือวะน่าจะแบบเป็นผู้หญิงถึกควายทุยอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่รู้จักนะแต่ในเรื่องนี่แกดูแสดงแบ๊วๆแปลกๆนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะภาคแรกหรือเปล่ายังไม่แบบแกร่งมากเท่าไหร่ส่วนคริสไพน์พระเอกหน้าหล่อของเราเนี่ยมาในเรื่องก็แสดงได้ดีและขโมยซีนจากนางเอกได้หลายๆฉากอยู่เหมือนกันนะหมอนี่ผมว่ามันช่วยลดโทนความจริงจังของหนังได้ดีเลยแหละคือแค่เห็นหน้าของพี่แกแล้วมันก็ดูรู้สึกว่าหนังเนี่ยเขาจะเอาฮานะคือก็มีซีนที่แบบทำให้อมยิ้มได้บ้างนะฮะไม่ได้ใส่มุกมาซะแบบมึงเป็นหนังตลกอะไรเงี้ยอย่าง ดี ซี เขาเป็นหนังแนวโทนจริงจังอยู่แล้วแต่พอคริสไพน์ออกมาทีไรก็ทำให้โทนหนังเนี่ยมันดูแบบอมยิ้มได้อะไรอย่างงี้นะฮะนี่แหละฮะก็เป็นส่วนที่ดีสำหรับผมนะในหนังเรื่องนี้ส่วนเรื่องที่ไม่ชอบนะฮะสำหรับผมเลยนะเห็นได้เลยหนังมีความน่าเบื่อพอสมควรนะคือนอกจากฉากแอคชั่นที่มีความตื่นเต้นลุ้นเอามันได้แล้วเนี่ยแต่พอมาถึงพวกฉากอื่นๆเนี่ยการปูเรื่องเล่าเรื่องสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันมีความเหนื่อยอยู่นะถ้าให้พูดกันจริงๆอ่ะดูไปค่อนข้างยานและแบบ อืดอ่ะก็อย่างว่านะฮะตามสไตล์หนังเกือบสองชั่วโมงครึ่งอ่ะมันก็ต้องมีฉากแบบนี้อะไรอยู่บ้างนะแต่พอมาถึงฉากที่แบบควรจะพีคแบบสัสๆอ่ะแล้วแบบดูแล้วแบบตาตึงผู้ชมอะไรได้เลยอะไรเงี้ยอย่างเช่นฉากแอคชั่นหนังทำได้ดีมากๆเลยนะฮะสำหรับฉากแอคชั่นแต่ในเรื่องเนี่ยถ้านับจริงๆแล้วมีน้อยมากก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมต้องกักอะไรขนาดนั้นนะฮะทั้งที่นี่เป็นจุดที่แบบดีมากๆและคนชอบมากๆนะผมว่าไม่มีใครไม่ชอบหรอกสำหรับฉากแอคชั่นในเรื่องหนังเรื่องนี้แม่งโคตรดีอ่ะแต่แบบแม่กักไปหน่อยนะถ้าหนังเล่ามาได้ขนาดนี้น่าจะมีแบบทำให้คนดูดูแล้วอิ่มอกอิ่มใจได้มากกว่านี้ทำให้แบบอิ่มจุกอะแล้วการหักมุมเนี่ยผมว่าในเรื่องเนี่ยอันนี้เหมือนจะมาดีนะแต่พอสุดท้ายแล้วก็เอากันแบบทื่อๆเหมือนตามสูตรเหมือนพวก ดี ซี แปลกๆอะรู้สึกว่าไอ้มุกแบบเนี้ย ดี ซี ชอบเล่นอยู่เหมือนกันนะที่แบบหักมุมแบบทื่อๆอะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทั้งที่วางเรื่องอะไรมาดีหมดทำไมต้องแบบมาใส่แบบ ดูแล้วรู้สึกขัดใจนะ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะทำนองนั้นแหละความรู้สึกส่วนตัวของผมนะอย่างที่บอกสำหรับผมแล้วดูจบมันก็ไม่ได้รู้สึกแบบโอ้โหแบบสุดยอดอะไรกว่าฮีโร่อื่นๆนะมันก็เป็นหนังที่เล่าเรื่องได้ดีแล้วก็แบบโอเคแทบไม่ค่อยมีจุดบกพร่องอะไรอาจจะโชคร้ายตรงที่ว่าหนังเรื่องนี้มันผลิตออกมาในยุคนี้หนังฮีโร่แบบนี้มันดูแบบทำมาเยอะแล้วก็ได้ทำให้หนังมันดูไม่สดใหม่และแบบมันดูแบบธรรมดาไปหน่อยนะสำหรับผมด้วยเรื่องบทเรื่องอะไรด้วยทีมย้อนยุคสงครามสงครามโลกอะไรเงี้ยมันน่าจะมีอะไรที่แบบดึงดูดได้มากกว่านี้แต่ยังแบบ ถ่ายทอดอารมณ์ในมุมนั้นยังไม่ถึงอ่ะฮะให้คะแนนนะผมให้ แปดเต็มสิบนะฮะรอดูใน Justice League แล้วกันว่าเธอคนนี้จะเฉิดฉายได้ขนาดไหนนะก่อนจะลากันไปนะฮะก็เช่นเคยนะฮะขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับที่ Donate True Wallet มาให้ผมนะฮะคุณพิรพัฒน์ฤทธิ์มณีนะครับสามบาทนะฮะแล้วก็คุณสนามินะฮะสิบเอ็ดบาทนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่ donate มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะใครสนใจมีลิงก์ด้านล่างนะครับผมก็จบแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวหนังเรื่องนี้ชอบอย่าลืมกดติดตาม subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้นะฮะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะจะด่าจะเดืออะไรผมก็ไม่สนใจนะฮะด่ากันได้นะฮะแต่อย่าใช้คำหยาบเกินไปนะนี่มันก็เกินนะบางทีอะนะก็ไว้เจอกันใหม่กับการรีวิวหนังเรื่องหน้าแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ